สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่เกาะกระดานจังหวัดตรัง เราเดินทางจากมหาวิทยาลัยทักษิณไปถึงอุทยานหาดเจ้าไหม ระยะทาง 124 กิโลเมตร เราหยุดพักที่จุดพักรถเพื่อรับประทานอาหารและแวะชมสินค้าหัตถกรรมจากกลุ่มถักทอหมวกบ้านหนองยวน ก่อนเดินทางต่อไปยังจุดหมายของเรา เมื่อมาถึงอุทยานเราได้ติดต่อกับทัวร์กับทะเลตรัง .com และเตรียมความพร้อมก่อนออกเดินทางไปยังเกาะกระดาน ผลิตภัณฑ์กันแดดที่เราใช้จะไม่เป็นอันตรายต่อปะการัง เกาะกระดานเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม ที่มีพื้นที่ประมาณ 1.725 ตารางกิโลเมตร ทางด้านตะวันออกของเกาะจะเป็นสวนยาง สวนมะพร้าว และสถานตากอากาศของเอกชน ด้วยความงดงามธรรมชาติ เกาะกระดานได้รับเลือกให้เป็นสถานที่จัดงานวิวาห์ใต้มหาสมุทรของจังหวัดตรัง
ความสำคัญของพื้นที่ต่อระบบนิเวศทางทะเล เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์ทะเล แนวปะการังและทุ่งหญ้าทะเล และรอบบริเวณเกาะเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อน ระบบนิเวศปะการัง แนวปะการังบริเวณเกาะกระดานมีความหลากหลายและสมบูรณ์ แหล่งวางไข่สัตว์ทะเล เป็นพื้นที่สำหรับวางไข่สัตว์ทะเล แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เกาะกระดานเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศรักษาที่มีความสวยงามและดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ ความหลากหลายทางชีวภาพ เกาะกระดานมีความหลากหลายทางชีวภาพสูง ทั้งสิ่งมีชีวิตบนบกและทะเล เช่น ปะการัง กัลปังหา และสัตว์หลากหลาย การจัดการเชิงนิเวศ มีโครงการขยะคืนถิ่น การเก็บขยะที่นำมากลับไปทิ้ง มีการตรวจบัตรเข้าอุทยานเพื่อควบคุมปริมาณนักท่องเที่ยว
เมื่อเราขึ้นเรือสิ่งสำคัญที่เราต้องเตรียมตัวคือการสวมเสื้อชูชีพอย่างถูกต้องเพื่อความปลอดภัยตลอดการเดินทาง พี่ไกด์จะแนะนำเส้นทางและจุดหมายที่เราจะไป ระหว่างทางเราจะผ่านเกาะมุกและเกาะอื่นๆที่เป็นจุดเช็คอินยอดนิยม ให้เราได้ชมวิวสวยๆตลอดการเดินทาง เมื่อเรามาถึงเกาะจะมีป้ายแสดงข้อมูลด้านความปลอดภัย เช่น ข้อแนะนำในการสวมชูชีพ การระมัดระวังสัตว์ทะเลมีพิษ และวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นหากได้รับพิษจากสัตว์น้ำ เพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถท่องเที่ยวได้อย่างปลอดภัย นิสิตประมงเตรียมความพร้อมก่อนลงดำน้ำตื้น โดยสวมหน้ากากดำน้ำ สน็อกเกิล และตีนกบฟิน เพื่อให้สามารถสำรวจโลกใต้ทะเลได้อย่างสะดวกและปลอดภัย ระหว่างทางเราจะมีไกด์ตัวน้อยๆ เพื่อจะพาเราไปพบกับโฮมสเตย์ที่บรรยากาศเงียบสงบ และยังมีจุดชมพระอาทิตย์ที่สวยงามเหมาะสำหรับการพักผ่อนและดื่มด่ำกับธรรมชาติยามเย็น บริเวณนี้เป็นพื้นที่ที่มีหาดหินที่สวยงาม เงียบสงบ ผู้คนไม่พลุกพล่าน ไร้เสียงรบกวน และยังมีจุดชมวิวบนเขาที่สามารถมองลงมาเห็นทัศนียภาพอันงดงามของทะเลและธรรมชาติโดยรอบได้อย่างเต็มตา
การเข้าร่วมกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศบนเกาะกระดานไม่เพียงแต่ให้ความสนุกสนานและประสบการณ์ที่น่าจดจำ แต่ยังเป็นโอกาสในการเรียนรู้และสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทางทะเลได้ครับ ของเกาะมีดังนี้ 1นะครับดำน้ำตื้น บริเวณด้านหน้าชายหาดของเกาะกระดานมีแนวปะการังน้ำตื้นที่สมบูรณ์และสวยงาม นักท่องเที่ยวสามารถดำน้ำตื้นเพื่อชมปะการังหลากหลายชนิดได้ เช่น ปะการังแข็ง ปะการังอ่อน และกัลปังหา อีกทั้งนอกจากการดำน้ำตื้นแล้ว นักท่องเที่ยวยังสามารถเดินเล่นตามชายหาดเพื่อสังเกตสัตว์ทะเลที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งได้ เช่น ปูเสฉวน ปลาดาว และหอยต่างๆ ในบางช่วงเวลาอาจมีโอกาสพบเห็นพะยูนที่เข้ามาหาอาหารในบริเวณหญ้าทะเลรอบเกาะ และทั้งนี้เกาะกระดานครับยังมีความหลากหลายของระบบนิเวศทางทะเลตั้งแต่แนวปะการังหญ้าทะเลไปจนถึงป่าชายเลน นักท่องเที่ยวสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตต่างๆ ได้ในระบบนิเวศ รวมถึงการอนุรักษ์และการใช้ทรัพยากรทางทะเลอย่างยั่งยืน
ข้อเสนอแนะในการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ อยากให้มีการให้ความรู้ให้แก่ชุมชนและนักท่องเที่ยวมากขึ้น มีการจัดอบรม การจัดกิจกรรม ให้ความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและการปฏิบัติตนอย่างยั่งยืน และส่งเสริมการใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดการใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว และส่งเสริมการใช้วัสดุที่ย่อยสลายได้ เกาะกระดานไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นสมบัติของธรรมชาติที่ต้องรักษาไว้ ถ้าทุกคนมีโอกาสมาเยือน ขอให้เที่ยวอย่างรับผิดชอบ และเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลธรรมชาติไปด้วยกัน